สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่มาม่าฟ้าธานีนะคะ พศสองห้าสองหกพี่บอยเป็นไงบ้าง
คนเยอะมาก
มันเยอะมากรอคิวเนาะ อ่า มารอคิวอยู่นะคะ เต็มนะคะ โอเค นี่ขั้นตอนการรอคิวนะคะ รับเครื่องเรียกคิวที่พนักงานนะคะ เมื่อเครื่องเรียกคิวเรียกแล้วให้เขียนสั่งอาหาร เมื่อมีโต๊ะว่างเครื่องจะส่งเสียงเรียก คืนเครื่องที่พนักงานแล้วรออาหารที่โต๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูกันว่าเราได้คิวเท่าไหร่ ได้โต๊ะแล้วค่ะ
ได้โตแล้ว
โต๊ะเบอร์แปด
เดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะ อร่อยแค่ไหน
สั่งอะไรไปฮะ
คือนี่คือโฉมหน้าของคนขี้เกียจทำมาม่าเอง เลยมาให้เขาทำมาม่าให้
ใช่ไหมชมหน้านี้ใช่ไหม
น่ะน่ะโฉมหน้า
โอเค เดี๋ยวมาดูกันค่ะ มาแล้วนะคะ ว้าว อ่ะ
เอ็นดูอะเปิดไว้เถอะวันหลังอะ
ถ่ายรูปไหมคะ รอนานมาก มาม่าฟ้าธานีในตำนานไม่เหมือน อันนี้ของพี่บอสใช่ไหม
นี่อะไรไข่กับผัก
ไข่กับผักของพี่ เออ
ผักไข่กับผัก
อันนี้ของพี่บอส
กินเลยเหรอ
ไข่ลูกชิ้นแล้วก็หมู อันนี้ของครูเมย์ไข่กับผัก อุ้ย อุ้ย มองไม่เห็นโทษที อันนี้
นี่ลงไปใส่
อันนี้รวม
อย่างนี้เลยนะ
กินรวมนะครับ
เอาเลย เอาชิมก่อน
ต้องใส่นั้นด้วยเหรอ เอามาชิม
พี่บอสมาถึงก็จ้วงเลย
หรือว่าไม่ก็คืออันนี้ค่ะ
ชิมก่อน ได้ไหมอ่ะ ไม่ชิมก่อนเลยเหรอ พี่บอสจะใส่เลยใช่ไหมเผ็ดนะ เผ็ดนะ เผ็ดนะ ชิมน้ำก่อน
ทำไมขู่จังเลยอ่ะ
ทำไม ทำไมของเรามาเป็นแบบนี้ล่ะ พริกไง เขาไม่ได้ไอ้นี่ให้ใช่ไหม
ใช่ใช่เขาใส่มาก่อน
original อืม เผ็ดอยู่แล้วนะ นี่ยังไม่ได้คลุกพริกเลยนะ เผ็ดอยู่แล้วอ่ะ เผ็ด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 
พี่บอสชิมค่ะ
พี่บอสชิมสักทีค่ะ ไอด้าบอก ไอด้าบอก
มาชิม
ไอด้าบอก
ขอโอเค
ตั้งตั้งนานแล้วค่ะ
ลืมเลย
ตั้งท่านานแล้วค่ะ
อันนี้คือขวดพริกให้เติม ดูซิว่าจะไหวเติมไหม
ลองดูดิเมื่อกี้ใส่เข้าไป
หนึ่งสองสาม
เผ็ดแค่ไหน
เป็นยังไง
อืม เผ็ดร้อนมาก พริกเผ็ดร้อนมาก
เผ็ดดิเติมพริกอีกไหม
เติมมาเถอะ
ไม่ไหวแล้ว
พอแล้วเติมทำไม
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
ทำไมก่อน
โอ้เผ็ดร้อนมาก
เออ
บ้านนี้เป็นไงบ้างคะ แซ่บไหม
นี่นี่คนนี้ชิมแล้ว
น้ำปลาน้ำปลามัน
ว่ายังไงรีวิวหน่อยรีวิวหน่อยบ้านนี้
เผ็ดใช่ไหม
เผ็ดนิดนึงสำหรับคนไม่
ค่ะ
ปลาหมึกลวกปลาหมึกลวก
กินเผ็ด นะจ๊ะ เย็นเจี๊ยบเลย
เผ็ดถึงใจ
เอาน้ำราดเอาน้ำร้อนราดไปบนปลาหมึกเฉย
เผ็ดมาก อืมเผ็ดอ่ะ
เนี่ยของเขายิ่งเผ็ดเลยลองตักกินเลย
โอ้ ดูดิ ดูความเผ็ด
ข้นมาก
โอ้ย เผ็ดเด้อค่ะ ทิชชู่อยู่นู่นค่ะ ไข่ ผมไม่รอด
เผ็ดสำลักเลย อืม สูตรก็สำลักจริง
โอ้
สูตรทีแม่งไปเลยอะ
โอ้แซ่บพอแล้ว แซ่บเกิน
แซ่บแสบปากเลยอ่ะ
แซ่บมาก พี่บอยแบบ บอยทำอย่างนี้ ให้กล้อง
เผ็ดแล้ว
ไม่ไหวแล้วเหรอ อืม ซื้อก๋วยซื้อเส้นมาต้มอะไรเงี้ยนะ อ่า นั่นแหละ ไหวไหมไม่ไหวก็ไม่ต้องกินน้ำ กินแต่ลูกชิ้นไป
เมื่อกี้ซูดนี่น้ำตาไหลเลยอ่ะ มันยิ่งซูดมันยิ่งจะสำลักอ่ะ
หน้าหน้าปัทมาเหมือนแบบมีแต่ความทรมาน หน้าแบบ อ้าวใครเอากวกจากตรงนี้ที่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใคร ใครเอาปัทมามานั่งตรงนี้
เออไง
เจอควันเข้าไปก็ดักเลยอะ
เป็นไงคะ
เผ็ด เผ็ดมาก
ใส่พริกเพิ่มนะ พริกเดิมของเขาก็เผ็ดอยู่แล้ว ถ้าคนที่ไม่กินเผ็ดก็อย่าลืมเขียนบอกนะคะ เผ็ดน้อยไม่เผ็ดอะไรอย่างเงี้ย
พริกโหดมาก
เขาเขียนเขามีป้ายบอกอยู่นะว่าต้องเขียนบอกเออ
กลับไปดูไว้กลับไปดูไว้แล้ว เห็นไหม
จาก จากคุณลูกค้านะคะ ตอนนี้นะคะ เป็นผู้ประสบภัยแล้วนะคะ ตอนนี้
เห็นผู้ประสบภัยเลยนะ
ผู้ประสบภัยนะคะเป็นผู้ประสบภัยหนึ่งท่านนะคะ
ผู้ประสบภัย
นะคะ
คนนี้คนนี้สู้มาก
ยังอยู่ยังอยู่
สู้เลยเนี่ย
เออพยายามสะบัดสะบัดสะบัดน้ำทุกเม็ดเลย
ปึ๊บ
สู้มากสู้มาก
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ ได้อยู่
อันนี้ของพี่บอลนะคะ ลูกชิ้นเหลือนะ ไม่หมดนะคะ โอเคนะอ่ะเดี๋ยวเราดูเมนูกับราคานิดหนึ่งเนาะ อ่า นี่นะคะก็ราคาตามนี้นะคะ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ นะคะ ก็มีเครื่องลวกลูกชิ้นลวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ราคาตามนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ เป็นไงคะ มาม่าฟ้าธานี คน
เผ็ดครับผม
คนมาไหมคะ สิบให้เท่าไหร่ เต็มสิบ
อืม
ถ้าละความเผ็ดเอาไว้ ทดความเผ็ดไว้ในใจ สิบไม่เท่าไหร่
วันนี้ดันใส่เผ็ดเยอะไงเลยเลยเลยความเผ็ดมันเลยกบอย่างอื่นไปเยอะเลยไง
อืมนะ ก็ให้ชิมก่อนเด้อนะคะ
เออ
อ่า ถ้าใคร
ชิมก่อนปรุงนะ
เอ่อ ถ้าใครมาเที่ยวก็แวะมานะคะ
อืม
โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย